คุณพิธาเนี่ยพยายามอย่างสุดความสามารถคุยโวโอ้อวดให้ลั่นทั่วไปหมดทั้งโซเชียลมีเดียของตัวเองของพรรคก้าวไกลแต่สุดท้ายนายกที่ว่าไม่ใช่นายกรัฐมนตรีนะครับแต่เป็นนายกทิพย์การไม่ยอมถอยมาตราหนึ่งร้อยสิบสองเป็นความผิดพลาดอันใหญ่หลวงอันดับหนึ่งของพรรคก้าวไกลนายพิธาก็เลยพ่ายแพ้ในการโหวตเลือกนายกแล้วสุดท้ายลงเอยด้วยการที่พรรคไม่ได้เป็นแกนนำรัฐบาลในวันนี้ทั้งทั้งที่อีกก้าวเดียวนิดเดียวคุณจะเดินถึงเป้าหมายละ ตอนนี้ผมกำลังจะมาย้อนรอยความผิดพลาดของพรรคก้าวไกลทำให้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกทิพย์คุณพิธาเนี่ยพยายามอย่างสุดความสามารถคุยโวโอ้อวดให้ลั่นทั่วไปหมดทั้งโซเชียลมีเดียของตัวเองของพรรคก้าวไกลตามหน้าสื่อวิ่งไล่ติดต่อเรียกสื่อมวลชนต่างประเทศมาสัมภาษณ์ตัวเองแต่สุดท้ายนายกที่ว่าไม่ใช่นายกรัฐมนตรีนะครับแต่เป็นนายกทิพย์เพราะว่าในที่สุดแล้วกลายเป็นคุณเศรษฐาทวีสินมีสสสวลงคะแนนเสียงให้ถึง สี่ร้อยแปดสิบสอง เสียงเทียบกับความการโหวตของนายพิธาเมื่อ สิบสาม กรกฎาคมซึ่งได้เพียง สามร้อยยี่สิบสี่ เสียงภายหลังที่รู้ว่านายเศรษฐาได้คะแนนเสียงโหวตจากสสสวเพียงพอเป็นนายกรัฐมนตรีได้แล้วนายพิธารีบโพสต์ข้อความแก้เกี้ยวบน เฟซบุ๊ก และผ่านโซเชียลมีเดียของตัวเองทันทีผมจะไม่อ่านทั้งหมดก็แล้วกันสรุปใจความให้ฟังคือคุณพิธาโพสต์ว่าพรรคก้าวไกลเป็นพรรคมีจำนวนผู้แทนราษฎรเป็นอันดับหนึ่งได้รับความไว้วางใจจากประชาชนมากที่สุดถึง สิบสี่ ล้านเสียงคุณพิธาอ้างว่า สาม เดือนที่ผ่านมาทุกองคาพยพของเมืองไทยการเมืองไทยพร้อมใจกันปิดสวิตช์ก้าวไกลจนได้รัฐบาลลูกผสมข้ามขั้วที่นำโดยพรรคเพื่อไทยซึ่งขัดแย้งกับความรู้สึกของประชาชนจากนั้นนายพิธาก็แช่งด้วยว่าเมื่อพรรคเพื่อไทยติดกระดุมเม็ดแรกผิดก็ไม่มีวันที่พรรครัฐบาลผสมพันธุ์ข้ามขั้วที่นำโดยพรรคเพื่อไทยนี้จะสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมได้ไม่ว่าจะเป็นการทำให้ประชาชนอยู่ดีกินดีหรือมีเกียรติมีศักดิ์ศรีใดๆก็ได้ประโยคต่อมาคุณพิธาโพสต์ลงมาก็เริ่มยกหางตัวเองทันทีระบุว่าท่ามกลางความสิ้นหวังความเสื่อมศรัทธาของประชาชนต่อการเมืองการปกครองที่เป็นอยู่ก้าวไกลภายใต้การนำของผมพิธาลิ้มเจริญรัตน์จะเป็นตัวแทนพลังใหม่เป็นความหวังใหม่ที่เป็นที่หนึ่งในดวงใจของพี่น้องประชาชนด้วยการทำงานที่ทันสมัยมีประสิทธิภาพทั้งตรวจสอบและเสนอแนะทางออกของประเทศในประเด็นต่างๆรวมทั้งการผลักดันกฎหมายที่ก้าวหน้าอภิปรายวาระที่สร้างความเปลี่ยนแปลงในสังคมคุณพิธาอ้างว่าทิ้งท้ายเลยในโพสต์ว่าเราด้อมส้มคนด้อมส้มต้องช่วยกันยืนหยัดยืนยันว่าการเมืองวิถีทางก้าวไกลคือสิ่งที่ทุกคนถวิลหาวิถีก้าวไกลเป็นไปได้และอำนาจสูงสุดประเทศนี้เป็นของประชาชนถ้าคุณพิธากับเหล่าผู้มีอำนาจที่แท้จริงในพรรคก้าวไกลที่เชิดคุณพิธาอยู่ไม่ว่าจะเป็นคุณธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจที่บินไปพบกับคุณทักษิณชินวัตรที่ฮ่องกงเป็นเดือนแล้วก็ยังไม่ออกมาปริปากว่าคุยอะไรกันจนคุณทักษิณบินกลับประเทศไทยแล้วคุณธนาธรก็ยังเงียบอยู่ไม่ปริปากใดทั้งสิ้นคุณปิยบุตรแสงกนกกุลซึ่งมีความหมกมุ่นอยู่กับเรื่องม หนึ่งหนึ่งสอง การปฏิวัติ สองพันสี่ร้ ร้อยเจ็ดสิบห้า การล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์จากฝรั่งเศสโมเดลรวมไปถึงเกี่ยวพันถึงตั๋วปารีสด้วยซึ่งผมยังมีข้อมูลอยู่อีกไว้เดี๋ยวมีเวลาจะไปเปิดเผยตั๋วปารีสภาคสองเปิดโปงให้ฟังในตอนต่อต่อไปแม้กระทั่งคุณช่อพรรณิกาวานิชซึ่งทุกวันนี้ก็ยังไม่เลิกนิสัยพูดจาบิดเบือนโกหกแบบหน้าตายจนสาวกคอนดอมส้มที่ไม่ประสีภาษาเข้าใจผิดเอาไปท่องจำเป็นนกแก้วนกขุนทองคือคุณพรรณิกานั้นก็คือร่างแปลงของคุณชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เพียงแต่ว่าไม่หยาบคายเท่าเท่านั้นเองล่าสุดท่านผู้ชมครับสองสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกคุณช่อพรรณิกาได้ไปขอออกรายการทางไทยรัฐทีวีอ้างว่าพรรคเพื่อไทยเป็นผู้ที่ยืนยันว่าจะไม่เอาพรรคภูมิใจไทยเป็นพรรคร่วมรัฐบาลแปดพรรคที่นำโดยพรรคก้าวไกลมิใช่พรรคก้าวไกลแต่อย่างใดที่ปฏิเสธการจับมือพรรคภูมิใจไทยพอคุณช่อผู้ช่วยหาเสียงพรรคก้าวไกลออกมาพูดบิดเบือนโยนขี้คนอื่นดังกล่าวก็มีเสียงโต้แย้งออกมาจากพรรคเพื่อไทยทันทีว่านายพิธาและพรรคก้าวไกลนั่นแหละที่หยิ่งยโสโอหังปฏิเสธการจับมือกับพรรคภูมิใจไทยโดยนายพิธาเป็นผู้ประกาศเองพร้อมชี้แจงไทม์ไลน์คืออาทิตย์ที่สิบสี่พฤษภาคมคือวันเลือกตั้งจันทร์ที่สิบห้าพฤษภาคมพิธาแจ้งต่อสื่อว่าไม่จำเป็นต้องคุยกับพรรคภูมิใจไทยพุธที่สิบเจ็ดพฤษภาคมพรรคภูมิใจไทยออกแถลงการไม่สนับสนุนพรรคก้าวไกลทั้งนั้นที่รู้ว่าหากได้เจ็ดสิบเอ็ดเสียงพรรคภูมิใจไทยเพิ่มอีกหนึ่งพรรคมารวมคะแนนเสียงของแปดพรรคร่วมเดิมสามร้อยสิบสามเสียงก็จะเป็นสามร้อยแปดสิบสี่เสียงซึ่งเกินสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงนายพิธาก็จะเป็นนายกรัฐมนตรีได้ทันทีโดยไม่ต้องพึ่งพาสวเลยแม้แต่คนเดียวเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมครับหากวิถีของพรรคก้าวไกลคือความยะโสโอหังความโกหกตอแหลการตีหน้าเศร้าเล่าความเท็จการด้อยค่าผู้อื่นไม่นับรวมความถึงความกักขระยกตัวอย่างเห็นเช่นหลอกใช้น้องหยกกับแก๊งทะลุวังเป็นมือไม้ให้ตัวเองในการส่งไปแสดงความถ่อยสถุนให้คนอื่นปั่นป่วนคนโน้นทีคนนี้ทีเพื่อให้ทำตามใจของแกนนำพรรคก้าวไกลโดยอ้างว่าเป็นเสียงและเจตจำนงของประชาชนและก็เวลาและความจริงที่มีหนึ่งเดียวจะพิสูจน์ว่าคุณพิธาพรรคก้าวไกลนั้นเป็นของจริงหรือของปลอมมีธาตุแท้อย่างไรบ้างทั้งนี้ทั้งนั้นเมื่อกล่าวถึงเรื่องนี้แล้วท่านผู้ชมหลายท่านพอจำได้ว่าหลังเลือกตั้ง สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระหว่างที่คุณพิธากำลังวุ่นวายกับการเดินทางจัดตั้งรัฐบาลอยู่และคุณพิธากำลังเดินสายโปรโมตตัวเองผมเคยชี้จุดอ่อนสามข้อคุณพิธาและพรรคก้าวไกลผมบอกว่าเป็นสามข้อที่รับไม่ได้เลยต้องเร่งแก้ไขหากพรรคก้าวไกลจะจัดตั้งรัฐบาลและนายพิธาต้องการที่จะเป็นนายกรัฐมนตรีรายการนั้นมีคนชมหลายล้านคนทั้งใน YouTube คนเข้าชมประมาณหนึ่งล้านคน Facebook เข้ามาถึงมากกว่าหนึ่งล้านคนไม่นับรวม TikTok กับแอป sondhitalk ซึ่งสาวกคอนดอมส้มที่ยังลุ่มหลงหลงไหลในภาพฝันและคำโกหกก็เข้ามาท้วงติงด่าทอบอกว่าผมรับไม่ได้แต่คนอื่นรับได้หารู้ไหมว่าสามข้อที่ผมพูดถึงนั้นล้วนแล้วแต่เป็นจุดบกพร่องปัญหาใหญ่ที่ทั้งคุณพิธาและพรรคก้าวไกลจะต้องแก้ไขหากประสงค์จะเข้าสู่อำนาจจริงๆสามข้อนั้นมีอะไรบ้างผมจะทบทวนให้ฟังอีกครั้งหนึ่งข้อแรกการไม่ยอมถอยมาตราหนึ่งร้อย ร้อยสิบสอง เป็นความผิดพลาดอันใหญ่หลวงอันดับหนึ่งของพรรคก้าวไกลการไม่ยอมถอยเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองตอนหลังเมื่อมีกระแสต่อต้านมากเข้าก็อ้างว่าไม่ได้ยกเลิกแต่แค่แก้ไขซึ่งความประสงค์ในการล้มล้างสถาบันกษัตริย์ไทยนั้นแม้ว่าอาจจะไม่ได้เป็นความประสงค์ดั้งเดิมของนายพิธาแต่เป็นความใฝ่ฝันอุดมการณ์แต่อ้อนแต่ออกของคณะผู้กุมอำนาจพรรคก้าวไกลตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังคือนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนายปิยบุตรแสงกนกกุลช่อพรรณิกาวพานิชรวมทั้งนายชัยธวัฒน์ <coughs> หรือต๋อมซึ่งเป็นเลขาธิการพรรคก้าวไกล <coughs> ด้วยเหตุนี้แม้ในบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู จำนวน ยี่สิบสาม ข้อของ แปด พรรคร่วมเดิมทีที่นำโดยพรรคก้าวไกลจะไม่ได้ระบุเรื่องการแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง เพราะพรรคอื่นไม่เอาด้วยแต่พรรคก้าวไกลกลับยืนยันจะเดินหน้าเคลื่อนเรื่องนี้ด้วยตัวเองในนามพรรคก้าวไกลโดยอ้างว่าเป็นฉันทามติของประชาชนที่เลือกพรรคก้าวไกลมา สิบสี่ ล้านเสียงแต่ว่าในช่วง สาม เดือนที่ผ่านมาจากข้อมูลต่างๆก็ปรากฏชัดว่าในการแก้กฎหมายอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ที่มีเป้าหมายสุดท้ายคือการล้มล้างสถาบันกษัตริย์นั้นข้อที่หนึ่งสังคมไทยไม่เอาด้วยข้อที่สองพรรคร่วมไม่เอาด้วยข้อที่สามสสไม่เอาด้วยข้อที่สี่สวก็ไม่เอาด้วยแม้แต่คนที่เลือกพรรคก้าวไกลสิบสี่ล้านคนจำนวนมากออกมาคัดค้านว่าที่เลือกก้าวไกลเพราะไม่ได้ต้องการให้มาแก้กฎหมายอาญามาตราหนึ่งหนึ่งสองแต่อย่างไรแต่เข้ามาเพื่อที่จะทำงานเพื่อแก้ไขปัญหาของประเทศชาติแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจจนท่านผู้ชมครับสุดท้ายวันที่สิบสามกรกฎาคมแม้อย่างคุณชาดาไทยเศรษฐ์สสพรรคภูมิใจไทยรวมทั้งสสและสวอีกหลายคนจะยื่นมือไปให้พรรคก้าวไกลจับแล้วโดยบอกว่าหากยกเลิกการแก้ไขมาตราอาญาหนึ่งหนึ่งสองก็จะยกมือให้กับนายพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีโดยทางภูมิใจไทยจะไม่ร่วมรัฐบาลแต่ก้าวไกลก็ปฏิเสธสุดท้ายนายพิธาก็เลยพ่ายแพ้ในการโหวตเลือกนายกแล้วสุดท้ายลงเอยด้วยการที่พรรคก้าวไกลไม่ได้เป็นแกนนำรัฐบาลในวันนี้ทำให้นายพิธาต้องกลายเป็นนายกทิพย์นั่นคือข้อที่หนึ่งข้อที่สองท่านผู้ชมครับนโยบายต่างประเทศของพรรคก้าวไกลที่เปิดประตูให้อเมริกาเข้ามาแทรกแซงการต่างประเทศของไทยด้วยการลากไทยเข้าไปสู่ยุทธศาสตร์อินโดแปซิฟิกเข้าร่วมวงในการปิดล้อมจีนในเอกสารพรรคก้าวไกลของคุณพิธาระบุชัดเจนเลยครับท่านผู้ชมจะเป็นพันธมิตรต้านความมั่นคงกับสหรัฐอเมริกาและจะตั้งเป้าในการเพิ่มทรัพยากรสำหรับการฝึกร่วมโคบราโกที่จะจัดขึ้นในประเทศไทยตอนนั้นผมพูดชัดเจนใช่ไหมท่านผู้ชมว่าสองนโยบายข้างต้นนี้ของคุณพิธาและพรรคก้าวไกลจะทำให้ประเทศไทยล่มสลายโดยมิอาจแก้ไขกลับคืนได้ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการที่กระทบกระเทือนต่อสถาบันเบื้องสูงที่เชื่อมโยงกับความมั่นคงของประเทศชาติและประชาชนรวมทั้งนโยบายต่างประเทศที่เอื้อให้กับสหรัฐเข้ามาใช้ประเทศไทยเป็นฐานทัพหากสงครามในช่องแคบไต้หวันหรือทะเลจีนใต้ปะทุขึ้นมาหลายวันใดก็ตามผมถามว่าพรรคก้าวไกลเดินหน้านโยบายเหล่านี้ต่อไป หากสถาบันล่มสลายไปแล้วอาณาเขตไทยถูกใช้เป็นฐานการปล่อยจรวดปล่อยเครื่องบินหรือประเทศไทยเข้าไปเกี่ยวพันกับสงครามที่เราไม่ควรเข้าไปยุ่งเลยไม่ว่าจะเป็นในพม่าในช่องแคบไต้หวันหรือในทะเลจีนใต้ก็ตามแล้วประชาชนคนไทยทั้งหมดจะถูกลากเข้าไปมีความเสี่ยงในการเป็นคู่ขัดแย้งกับชาติใดๆก็ตามโดยเฉพาะยิ่งกับประเทศจีนหากเกิดขึ้นแล้วผมพูดว่าทั้งคุณพิธาคุณธนาธรปิยบุตรคุณช่อคุณชัยธวัฒน์คุณวิโรจน์คุณรังสิมันต์คุณเจี๊ยบอมรรัตน์จะรับผิดชอบได้แค่ไหนคำตอบคือไม่ได้อย่างแน่นอนครับข้อที่สามครับผมพูดว่าการที่หัวหน้าพรรคของคุณชอบโกหกโกหกจนเป็นนิสัยวันนี้พูดอย่างอีกวันพูดอีกอย่างแต่ดันถูกจับโป๊ะได้ทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเรื่องครอบครัวของคุณข้อเท็จจริงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เกี่ยวกับการรัฐประหารและเรื่องการเดินทางกลับมางานศพคุณพ่อคุณสองปัญหาเรื่องในอดีตเรื่องภรรยาและครอบครัวสามสร้างภาพว่าเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จแต่กลับมีปัญหาเรื่องหนี้สินของธุรกิจครอบครัวที่อ้างว่าตัวเองเข้ามาบริหารจนสามารถล้างหนี้และทำกำไรอย่างมากมายสี่เรื่องการยกเลิกแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสอง ห้ารวมไปถึงประเด็นหุ้น ไอ ที วี ที่กลายเป็นจุดตายทำให้ศาลรัฐธรรมนูญสั่งให้คุณหยุดปฏิบัติหน้าที่สสทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่ผมไล่เรียงมาอย่าเห็นว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆครับท่านผู้ชมเพราะว่าคนโกหกไม่ทำชั่วนั้นไม่มีการโกหกเล็กๆจะนำไปสู่การโกหกใหญ่แค่เปิดมาเพียงแค่นี้คุณก็ยังมีเรื่องให้จับผิดยิบย่อยเต็มไปหมดทั้งนี้ทั้งนั้นความผิดมหันต์ของคุณจากการชอบโกหกและคบคนชอบโกหกของพวกคุณอีกเรื่องหนึ่งคือการที่คุณพิธาและพรรคก้าวไกลตกหลุมพรางของมหาโจรแฉไปไถไปอย่างนายชูวิทย์ตั้งแต่ก่อนการเลือกตั้งมาจนถึงหลังเลือกตั้งก็ยังสลัดไม่หลุดตกอยู่ในเกมการปั่นกระแสป่วนประสาทซึ่งสุดท้ายก็พิสูจน์แล้วว่าล้วนแล้วแต่เป็นละครลิงฉากหนึ่งเท่านั้นผมจะชี้เห็นว่าทำไมคุณถึงพลาดอย่างมหันต์คุณพิธาวันที่สี่พฤษภาคมก่อนการเลือกตั้งคุณปล่อยให้นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์เอาไมค์ไปจ่อปากคุณในประเด็นเรื่องการต่อต้านกัญชาซึ่งเป็นนโยบายนโยบายหลักของพรรคภูมิใจไทยส่วนคุณเองคุณพิธาก็พูดเต็มปากเต็มคำว่าจะเอากัญชากลับไปเป็นยาเสพติดคุณไม่เคยสนเลยว่าคุณเคยพูดและคุณเคยเป็นผู้ป่วยที่ได้ประโยชน์จากการรักษาด้วยกัญชาและคุณก็พูดเองคุณพิธาว่าคุณอยากส่งเสริมกัญชาในเชิงสันทนาการซะด้วยซ้ำต่อมาวันที่ยี่สิบสองพฤษภาคมในการแถลงข่าวแปดพรรคลงนามข้อตกลงร่วม เอ็ม โอ ยู ยี่สิบสาม ข้อในการจัดตั้งรัฐบาลนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลพูดถึง เอ็ม โอ ยู ข้อ สิบหก นำกัญชากลับไปสู่บัญชียาเสพติดให้โทษผ่านการออกประกาศกฎกระทรวงสาธารณสุขโดยมีกฎหมายควบคุมและรองรับในการใช้ ประโยชน์จากกัญชาทำให้นายชูวิทย์ซึ่งนั่งฟังอยู่ด้วยปรบมือชูสองนิ้วด้วยความดีใจคุณพิธาจำได้หรือเปล่าและนั่นคืออีกจุดสำคัญที่ทำให้พรรคก้าวไกลผลักพรรคภูมิใจไทยออกห่างไปอีกและไม่สามารถจะดึงกลับเข้ามาร่วมรัฐบาลแปดพรรคได้ไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามถึงแม้คุณจะไม่มุ่งไปที่ม หนึ่งหนึ่งสองก็ตามคุณก็ไม่มีสิทธิ์ละแล้ววันนี้คุณพิธาพรรคก้าวไกลจะว่ายังไงในเมื่อคุณชูวิทย์ประกาศในรายการคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดาแล้วเมื่อวันที่ยี่สิบแปดกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกที่ผ่านมาว่าเรื่องกัญชากับพรรคภูมิใจไทยจบไปแล้วนายชูวิทย์รณรงค์ต่อต้านกัญชานายอนุทินและพรรคภูมิใจไทยโดยเฉพาะช่วงหาเสียงเลือกตั้งเท่านั้นหลังจบจากจบเลือกตั้งต่างคนต่างทำงานตัวเองคุณพิธาคุณไม่มีความรู้สึกหรือว่าคุณได้ถูกคุณชูวิทย์หลอกและคุณต้องการที่จะเอาแสงเข้ามาหาตัวคุณคุณก็ตบัดสัตย์กับคำพูดที่เคยพูดเรื่องกัญชาที่คุณสนับสนุนกัญชามาตั้งแต่ต้นแล้วคุณก็บอกว่าต้องเอากลับไปเป็นยาเสพติดผมไม่อยากจะสมน้ำหน้าคุณแต่ผมต้องสมน้ำหน้าคุณเพราะคุณสมควรแล้วที่จะเป็นนายกทิพย์มาถึงวันนี้มาถึงจุดนี้แล้วคุณพิธาพรรคก้าวไกลคุณจะว่ายังไงเมื่อคุณหวังจะเกาะกระแสคุณชูวิทย์แต่จริงๆแล้วเขาหลอกใช้คุณจนสุดท้ายพรรคก้าวไกลกลายเป็นพรรคฝ่ายค้านคุณกลายเป็นนายกทิพย์ทั้งทั้งอีกก้าวเดียวนิดเดียวคุณจะเดินถึงเป้าหมายละทั้งหมดนี้คุณพิธาอย่าไปเข้าใจผิดไม่ใช่การที่ทุกคนต้องการจะปิดสวิตช์ก้าวไกลหรอกแต่พวกคุณเองต่างหากที่ปิดสวิตช์ตัวเองทำตัวเป็นคนรุ่นใหม่ที่น้ำเต็มแก้วยโสโอหังดูถูกดูแคลนเหยียดหยามผู้อื่นยิงยโสคิดว่าตัวเองเท่านั้นที่เป็นเสียงของประชาชนที่แท้จริงเป็นเสียงความถูกต้องกูคิดอะไรพูดอะไรคนอื่นห้ามเถียงไม่งั้นกูจะจัดทัวร์คอนดอมส้มไปถล่มพวกคุณอาจจะอ้างสิบสี่ล้านเสียงได้แต่พวกคุณไม่ใช่ตัวแทนของเสียงประชาชนทั้งหมดเจ็ดสิบล้านคนอย่าได้ผูกขาดประชาธิปไตยผูกขาดความถูกต้องผูกขาดอนาคตไว้เพียงคนเดียวเพราะพวกคุณนั้นไม่ใช่ที่กล่าวมาทั้งหมดทั้งมวลนี้ผมขอเตือนครั้งว่าคุณพูดว่าคุณจะพาคอนดอมส้มของพวกคุณเดินทางไกลอีกครั้งไปสู่ชัยชนะการเลือกตั้งคราวหน้าจะแลนสไลด์หรือแลนสไลด์ผมไม่ทราบแต่พฤติกรรมสามข้อผมเตือนไปถ้าคุณยังไม่ออกมายอมรับแก้ไขปรับปรุงสุดท้ายหายนะจะมาเยือนจำคำพูดผมส่วนที่รอมคุณเอาไว้ให้ดีๆคุณพิธา